เบิ่งจากช่องพี่นั่นล่ะ
นี่ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ที่ว่า ย้ายแล้วจุดธูปได้สิคะหนึ่งเจ็ดเก้าดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ถวายแม่ย่า
พวงมาลัย
ดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย
พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ชุดไทยค่ะ
แล้วก็เป็นชุดไทยนะแล้วงวดนี้ได้หรือยังเนาะครับ
ค่ะ
ยังเลยค่ะว่าเมื่อฝันเมื่อคืนนี่ค่ะฝันเมื่อคืนนี่ค่ะพี่
อ่า ฝันไว้จังไดครับ
ว่าฝันเห็นหมู่แฟน
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมเห็นที่แม่ย่าตะเคียน มีคนนำชุดไทยมาถวายนะครับ นี่เราไปดู มีการนำชุดไทยมาถวาย นี่น่าจะ อ๋อ เป็นคุณพี่ที่โชคดี ที่ผมได้สัมภาษณ์ไป นี่นำชุดไทยมาถวาย
บัดนี้หนูก็บอกเพิ่นว่าซื้อแป้งซื้ออิหยังมาให้หนูก็ซื้อมาครบเลยสูตรแป้งก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปเนาะตอนเขียนคิ้วแป้งลิปสติกแนวปัดแก้มสีทาเล็บ
เครื่องแต่งตัวผู้หญิงเนาะ
แม่น
จังได้ซื้อมา
เอ้าก็ยังว่าหวดบางกี้นี่คนก็ถูกหลายหนูน่ะบ่บ่ซื้อหวยไงหนูก็เลยบ่ขอเรื่องหวยหนูขอยอดขายรถยอดจองหนูก็ได้หนูก็ได้ซื้อชุดไทยมาโอ้ค่ะขอยอดจอง แต่ว่าคันเฮาขอแล้วก็ต้องมาเฮ็ดตาม
นะครับ
ก็ได้เนาะ
โชคดีนำชุดไทยมาถวายแม่ย่าตะเคียนนะครับ
ขายดีขายเสียขายขาดค่ะนิยมชมชอบลูกค้าเอาเสื้อมาให้ก็ได้ชุดผ้าฝ้ายย้อมคาม
แต่ว่าก็เจ้ามาส่วนมากมันก็ลิปสติกหวีเครื่องสำอางเฮาเนี่ยล่ะ
เฮ็ดหยังลูก เอ้า เป็นรูปเพิ่นว่าเพิ่นเป็นรูปแป้งอยู่จั่งใดล่ะ
นี่เด็กข้างนี่เขาข้างหลังนี่ก็ได้มีมีทุกจุดแป้ง
มื้ออื่นจะมาใหม่มาใส่บาตรท่านใส่บาตร
ไม่ได้ลูกเจ้าก็ได้
ครับนำชุดไทยมาถวายนะครับ พร้อมธูปเทียน แล้วก็มีน้ำแดง สวัสดีครับ คุณพี่
นี่ล่ะผู้ผู้เพิ่นมีโชค
นำชุดมาถวายป่ะครับ ได้ครับ
เนี่ยเพิ่นมาถวายอันที่ลั่นวาจากับแม่ย่าตะเคียนทองไว้ก็ว่าสิถวาย
เออครับสวัสดีครับ
เออ ครับนี่ล่ะผู้เพิ่นฝันดีเพิ่น
ครับ เห็นกำลังถวายอยู่ผมก็เลยยังบ่ทันได้คุย
ครับ
ค่ะพี่ค่ะ
นำ ครับ นี่ครับ
เบิ่งจากช่องพี่นั่นล่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ที่ว่า ย้ายแล้วจุด ธูปได้สิค่ะหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับผม
เก้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เออเก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ
ก็เลยซื้อน้ำ
รถเพิ่นไปฝันนำ
ครับ
เจ้าของมาไปฝันพร้อมกับจากทอดกฐิน ไปฝันก็เลยซื้อค่ะก็เลยได้เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดได้เจ็ดร้อย <laughs> จ้า
ครับ ครับ โอ้ครับยินดีน้ำครับ
จ้า ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ราคาน้ำมันรถกับที่ได้
ครับ
จังเลย
เบิดปีอยู่
จ้า
ครับมื้อนี้ก็เลยได้นำหยังเนี่ยครับมาถวายแม่ย่า
ค่ะ จ้า ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ พวงมาลัย
ดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย
พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ชุดไทยค่ะ
แล้วก็เป็นชุดไทยนะครับนี่
ค่ะเพค่ะ
ชุดไทยนี่เฮาเฮาได้บนสีไว้บ่ครับ
บ่ค่ะ
เออแล้วแต่
จ้าว่าบ่ได้บนสีไว้มิแต่ว่าท่านมีโชคมีลาภกะสินำมาถวายแม่ตะเคียนจ้ะก็เลยเอามา
นำมาถวาย ครับ
พอดีเมื่อวานเพิ่นมาส่งให้พอดี
สองชุด บ่ได้ระบุดอกว่าจากชุดค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เจ้าของก็เลยมักสองชุดนี้ก็เลยเอาสองชุดนี้มาค่ะพี่
เออ เงินกับทองเนาะครับเนาะ
จ้า
เงินทองไหลมาเทมาครับนี่ครับสาธุครับ
จ้า จ้า สาธุสาธุค่ะ ไม่ได้ตั้งใจซ้ำได้ว่าเงินกับทองนี่ว่ามันงามก็เลยเอามาเลยจ้า
โอ้ครับผม
ค่ะ ก็เลยถือพอดีว่าเป็นเงินเป็นทองพอดี
มา แม่ยาก
ครับ
ค่ะ
ก็ที่มักอยู่ดอกเบิ่งทรง
ค่ะ
มักอยู่ดอกครับ แล้วอากาศให้แล้วกันก็ได้ครับแล้วหรือยังเนาะ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้ว
อ๋อครับ
ค่ะพี่จะไปถวาย
แล้วงวดนี้ได้หรือยังเนาะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่วะ
ยังเลยค่ะว่าเมื่อฝันเมื่อคืนนี่ค่ะฝันเมื่อคืนนี่ค่ะพี่
อ่า ฝันไว้จังไดครับ
ว่า ฝันเห็นหมู่แฟนค่ะเพิ่นมาถามว่าเจ้าของในรุ่นใดว่าสั่นก็เลยถามเพิ่นย้อนไปว่า
อืม ครับ
พี่น่ะรุ่นใดสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดหรือสองพันห้าร้อยสิบเป็นปีเกิดของหนูกับแฟนนะคะ
อืม อืม ครับ
ปุ๊บพี่ผู้ชายเพิ่นเลยตอบว่าผมสองพันห้าร้อยสิบครับว่าสั่น
ครับ
ก็เลยว่าว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะค่ะ
อืม ครับ
หาหาหนึ่งศูนย์นี่ล่ะค่ะจากสิจากสิแมนบ่บ่งวดนะ
ห้าหนึ่งศูนย์ อืมครับผม
จ้า
ครับกาสิ
จ้า
โชคดีอยู่แล้ว
อายุอาจารย์ได้
ค่ะ
ครับ
หาสอง
ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็มาบอกแม่นบอกว่าบัดนี้เฮาสิ
แมนค่ะ มาบอกแม่ตะเคียน
อ่าขอพรขอโชคนำแม่ครับ
แมนค่ะ จ้ะ เอาของมาถวายและกะ ขอต่อค่ะจ้าจ้าพี่ค่ะ
อ๋อครับขอต่อบุญ ครับผมขอให้โชคดีครับในก่อนนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
ขอบคุณค่ะสาธุมาจากชุมแพค่ะ
มาจากไสก่อครับ ชุมแพ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะ
แต่ก่อนก็เป็นแม่ค้าในตลาดละเพียงแต่ว่ามื้อนี้บ่ขายของ
เนาะครับ
ก็เลยพาลูกมา ทำบุญวันพ่อนำ
ครับปิด
ได้โอกาส
ปิดร้านมาเลยเนาะครับเนาะครับมาตั้งครอบครัว
ปิดร้านมาเลยครับปกติตื่นแต่เช้าอยู่ดอกแต่ก่อนก็ตื่นตีสองขายของยามมื้อเช้ามื้อนี้ปิดร้านเลย
ครับ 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 แล้วเป็นจังไดครับ ได้กราบหลวงพ่อแล้วไหมครับ
โอ้ก็ ก็
รู้สึกจังไดได้เข้าไปกราบ
รู้สึกว่าเอ่อเพิ่นก็เมตตาเนาะ
ครับ
คือว่าเพิ่นแขกไปไทมาผู้ใดเพิ่นก็รับให้หมดทุกท่านไอ้เฮาก็แบบว่าปีติแล้วส่ำนี้ก็ได้
ครับ
อืมหมายมาก็คือว่าเพิ่นตั้งเที่ยเพิ่นก็ลังที่อยู่เพิ่นก็ยังเห็นลูกศิษย์เข้าไปอีกเพิ่นก็ยังถ่าคือเก่าอะนะ
ครับผม
อืมเออมันก็จังได๋ล่ะเฮาก็มองแล้วก็เออมันเป็นบุญตาละปิติ
อือ ครับ
แขกไปไทมาเฮาก็รู้สึกว่าเฮาได้รับ รับการต้อนรับที่ดีนะ
ครับ
รู้สึกมันก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกดีเนาะ
ครับ
มันสบายใจ
ครับ
คันได้มาจั่งซี้ล่ะบัดนี้ผู้ใดก็ต้อนรับไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็เว้านำดีดี
ครับผม
แนะนำดี
ครับหลวงพ่อเว้าหยังนำแหน่มื้อเช้านี่ครับ
อืมกับ เพิ่นก็มีแต่อวยพรให้แล้วก็ พาลูกชายเข้าไป
อืม
เข้าไปก็บอกว่าไอ้หมอนี่มันยังลุงลุงดอนอยู่
ครับ
เมตตามันแน่ผมก็บอกเพิ่นว่าจั่งซั่นละเพิ่นก็เอาเพิ่นก็ได้ลูบให้หัวให้ว่าเออต่อ
ครับ อืม
พอเราเมตตาลูบหัวให้
ไปก็ ลูบหัวให้แล้วก็แค่ว่าเอา
อ๋อ ครับ
นับแต่นี้บ่มีคำว่าจน
ต่อไปก็สิมีอยู่มีกินบ่จนนั่นแหละเพิ่นว่าจั่งซี้ละ
ครับ หลวงพ่อว่าจังซี่เนาะครับ
ครับ
แล้วหลวงพ่อฮู้บ่ว่าเฮาเฮาโชคจากแม่ย่านี่ครับ
บ่ค่ะบ่ทันได้บอก
บ่ได้เว้าเลยเพราะว่าย้าน
อ๋อบ้านเด้
เพราะว่าคนมัน
เพิ่นย้านคน
มัน
หลาย
หาหลาย
คนหลายเนาะ
ค่ะก็เลยเกรงใจผู้
ครับเกรงใจเขาเจ้านะ
ครับ
ทางหลังเพิ่นนำแน่ค่ะ
เกรงใจเพิ่นน
ครับผม
มาบาบาสิมาอีกใหม่อยู่ค่ะ
ำนะ
อืมเดี๋ยวสิมาอีกใหม่อยู่
แต่ที่ได้มาเรื่อยๆอยู่ละ
จ้ากับมื้อเช้านี่ก็เอาหมูยอมาค่ะมาจังมาจังหัน
ครับ
โอ้ของดี
หลวงพ่อมา
โอ
เมืองชุมแพล่ะหมูยอ
จ้า
้ครับ
ก็ได้
จ้า
ของดีเมืองชุมแพ
ครับอันนึงล่ะ
มาถวายหลวงพ่อครับ
ครับ
หลวงพ่อเอาหมูยอมาถาดหนึงนะคะมาใส่
มา
ครับ
บาตรมานั่นน้ำ
จังหัน
มาจังหันหลวงพ่อน้ำค่ะ
ครับ นี่ก็จุดธูปนี่บูชาแม่ย่านะครับ เดี๋ยวเราก็ขอบคุณคุณพี่หลาย ๆ เด้อครับเด้อขอให้คุณพี่ครับ
ครับขอบคุณครับครับ
อ่าแม่บ้านก็กับครอบครัวก็มีแต่ความเจริญเจริญค้าขาย
ค่ะ ค่ะค่ะสาธุเช่น
สาธุ
ร่ำรวย
กัน
ครับ
ร่ำรวยครับสมปรารถนาทุกอย่าง
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
ยูทูบเบอร์ยอดยอดแชร์ปังๆยอดไลค์ปังๆ
ครับ <laughs> ครับสาธุครับ สาธุครับ
เป็นนั่นไทย
<laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับกระเป๋านี่ละ
กดไม่แล้วค่ะกดติดตามละ
ครับผมครับ นี่ครับ แม่ย่าตะเคียนที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ
ตัวนี้แหละเพิ่นไปถ่ายรูปอยู่ดิ
นี่ ใครต้องการขอโชคขอพร
อยู่ดิ มีไอ้สังเวยหรือมีไอ้สำลีหรือมา
ครับก็นั่น
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งว่าท่านเมียผมก็เลยซื้ออันนี้อันนี้มันก็เลยเป็นถือข้างบนข้างล่างก็ได้ค่าน้ำมันหลายเที่ยวอยู่ยาย
ครับ นะครับ อยู่ที่วัดป่าอรุณธรรม
ได้ค่าน้ำมันหลายเที่ยวอยู่
<laughs> ยายเอาโชค ยายเอาโชคน้ำเพลินบ่ครับยายเอาโชคน้ำเพลินบ่
อยากได้อยู่นั่นล่ะ
อยากได้อยู่ขอแล้วบ่ครับขอกับแม่ย่าแล้วบ่
มันได้ขอเป็นรูปซะก่อนบ่จังมาไต่
ครับ ก็แล้วแต่คนครับ บางคนก็
พวกผมฮอดบ่ได้รูปใจพวกผมก็ไม่จุดธูปบอก
อ่า อธิษฐานเอาซื่อๆก็ได้
ขอเลยล่ะ
ครับ
อยู่ไกลอยู่เด้อยู่บ้านนี่แต่ว่าบ่มาจักเที่ย
โอ้อยู่ โอ้ยายอยู่บ้านนี่บ่
จ้า
ยายรู้จักยายสำลีบ่
ทำดีไร
ที่เรามาประจำเป็นแม่บ้านอยู่เป็นแม่วัดอยู่นี่ไหมครับแล้วมานั่นอยู่นี่
นี่ผู้ใดคือว่าสำลี
ยายสำลีนะเรามาจุดธูปทุกอันงวดทุกงวดผ้าลูกศิษย์หลวงพ่อถือหลายแล้วเด้งวดหนึ่งซีนั่นก็ได้ครับ งวดเก้าหนึ่งก็ได้นี่
อันนึงสิเนี่ยจมปากจมคอแล้วเนี่ยผมก็เออท่านว่าแม่นว่าถ้าหากว่ามีโชคให้ได้มีเงินค่าน้ำมันเติมรถไปกฐินอาจารย์ในเด้อสั่นผัดถืออีหลีหนึ่งซี่นั่นน่ะ
ครับ เออ หนึ่งสี่เราก็ถือครับแม่ยายอยู่บ้านนี้ครับ
ที่บ้านเขามานั่น
บ้านไหนหลักเหลี่ยมอ๋ออยู่คนละหมู่บ้านครับ ว่ายายสำลีเราอยู่หมู่บ้านสังคมพัฒนา ครับนี่ก็ยายมาบ่อยบ่ครับมาวัดนี่
บ่
อ่านี่หากะมาบ่
มาแต่กุดเก่าเพิ่นแต่กี้มาอั่นต่อ้ชะตาแล้วก็
โอ ครับ
อันนี้เพิ่นตอนสร้างเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วเป็นโครงอยู่
ครับ
ก็มาเผาผีพี่น้องแหน่ก็ต่อเข้ามา
ครับ
นี่แหละเพิ่นว่าเฮียบอกบ่ได้ยิน
ละครับ มีคนได้โชคหลายๆเนี่ยเห็นบ่นำชุดมาถวายเนี่ยครับย่ายเนี่ย นี่ครับเนี่ยคนที่ได้โชคทั้งนั้นเลยครับอาสาธุบุญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพาชมบารมีของแม่ย่าโอ้วันนี้มีชุดที่นอกเหนือจากชุดไทยนะครับ เป็นชุด
ก๊อกก๊อกนิ้วกับอันพ่อใหญ่หลอด
ครับ ครับผมครับ
นี่ล่ะค่ะเบิ่งตลอดค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
เบิ่งอยู่ในอันนี้ของเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ติดตามตามตลอดค่ะ เอฟ ซีตลอด
ครับขอบคุณครับ มาจากไสครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้กาฬสินธุ์ในเมืองบ่ครับ
จ้า
โอ้ครับนี่
พุดน้ำกิน พูดน้ำกิน
ครับอืมนี่มาขอโชคครับแล้วก็ได้โชคครับไป
เบิ่ง จ้า
สาธุครับ ขอให้ถือ
บ่ได้ไปก็ได้อันเบิ่งแน่นี่เอาก็อธิษฐานเอา
ครับ มีหลาย ๆ คนก็อธิษฐานทางทาง YouTube ครับไลฟ์สด
จ้า บัดนี้ มาวังอัน บุญกฐินเพิ่นก็ได้นี่เพิ่นเมื่อก็ อธิษฐานเพิ่นบุญนี่เพิ่นตลอดยกมือใส่หัวเพิ่นตลอด
ครับ ครับผมสาธุครับนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่ย่าพร้อมลูกหลานนะครับ เนี่ยลูกหลานแม่ย่า ตะเคียนทองโอ้อันนี้ก็มากำลัง รูปอยู่นะครับนี่กำลังขอแม่ย่าอยู่ ได้หรือยังครับตรงนี้ ยังไม่ได้นะครับ ไม่รบกวนสมาธินะครับ ขอให้โชค ขอให้โชค ทางนี้ก็มี นี่ครับนี่ครับ มาขอโชคจากแม่ย่านะครับ ใช้แป้งลูบ นะครับ นี่ครับ
มีพญก๊อกก๊อกสวัสดีจ้า
ได้หรือยังครับ สวัสดีครับ
อืม
มาจากใส
ได้เห็นตัวจริงแล้วกาฬสินธุ์ค่ะโอ้ยบ่อยากออกกล้องแหม่
อ๋อกาฬสินธุ์ <laughs> ออกแน่
อุ้ย
คนสวยก็ออกแน่
อุ้ยจ้าสวยค่ะ
ได้ได้หรือยังครับ ได้เลขหรือยัง
โอ้ยบางหันเพิ่นก็
รูปตรงนี้บ่
จักแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้อันเพิ่นเห็นศูนย์
อ๋อ
ศูนย์สองสามเดียว
โอ้ศูนย์สองสาม
แม่น
ครับ อยู่แถวนี้เนาะครับเนี่ยตัวดีอะขอให้โชคครับ
อันนี้อุ้ยดีๆจ้าสาธุสาธุ
ตาไผตามั่นเนาะตาดี
ตามไปตามมัน
ครับ <laughs> ตาดีก็ได้ ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เอายาไปใส่แล้วนั่น
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ